คุณเคยมีอาการเบื่อไหมครับ เบื่อที่ว่าก็คือเบื่อเกมนั่นเอง ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรคุณก็รู้สึกว่าเล่นได้ไม่นาน แล้วก็ไม่สนุกกับมันอีกต่อไปแล้ว บางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าผมเนี่ยเล่น Minecraft เยอะจนเกินไป ใช่ครับ อันนี้ผมก็ยอมรับเลยว่าตัวเองเนี่ยก็เล่น Minecraft ไปค่อนข้างที่จะเยอะมาก ผมเล่นตั้งแต่เวอร์ชัน 1.2.5 จนปัจจุบันนี้ก็ปาไป 1.20.1 แล้ว ซึ่งก็ถามว่าเป็นเวลานานไหม ก็บอกเลยว่าครับนานมากกับเกมเกมเดียว ตอนแรกเนี่ยผมก็คิดอย่างนั้นแหละครับทุกคนว่าผมอาจจะเล่น Minecraft มากจนเกินไปจนผมก็ได้ไปหาเกมใน Steam นะครับ ถามว่าผมซื้อเกมในเนี้ยไปเยอะไหมผมบอกเลยว่าผมซื้อไปเยอะมาก แล้วก็ไปนั่งลองเล่นดูซิว่าเฮ้ยเราเนี่ยยังชอบเกมอยู่หรือเปล่า ซึ่งเกมที่ผมได้ซื้อมาลองเล่นเนี่ยก็มีหลายเกมเลยครับ ก็ทั้งTerraria นี้ก็ลองเล่นเหมือนกัน แล้วก็จะมีเกมโคกระดูก อันนี้เกมคนไทยสร้างดีมาก ผมก็ได้เล่นไปแล้ว หรือไม่ก็เกมเจ้ายิงซอมบี้เดินหน้ายิงที่มันมีเพื่อนๆพี่ๆเล่นกันเยอะมากใน YouTube อันนี้ผมก็ได้ลองไปแล้วฮะ ผมลองไปหลายเกมค่อนข้างเยอะ PB GTA อะไรอย่างงี้ก็ได้ลองไปเหมือนกัน แต่ผลลัพธ์ก็คือผมก็รู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้สนุกแล้วก็มันเหมือนแต่ก่อน ใช่ครับ มันไม่สนุกเลย เล่นได้ไปแป๊บๆแล้วก็เบื่อ แล้ววันหนึ่งเนี่ยผมก็ได้ตัดสินใจนะครับ ระหว่างที่ผมกำลังอัดคลิปเกมที่มีชื่อว่า Terraria อยู่ ใช่ อันนี้ก็น่าจะเป็นวิดีโอที่ผมกำลังอัดอยู่ แต่ว่าพูดตามตรงเลยนะ ผมอัดไปได้หลายคลิปครับ แต่ผมก็ลบทิ้ง เพราะผมรู้สึกว่าผมไม่สนุกกับมันเลย อันนี้ผมไม่ได้โทษ Terraria นะ ผมโทษตัวผมเองที่ผมเบื่อเกม จนกระทั่งเมื่อ 2 วันก่อนผมได้ไปเที่ยวกับเพื่อนครับ แล้วนี่ก็คือบรรยากาศที่ผมได้ไปกับเพื่อน นะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะมุ่งหน้าฝ่าสงครามโลกตรงนี้ไปนะครับ โอ้พระเจ้า ไปเลยไปเลย
ไปไงวะ
ไปเลยผมรู้ว่าไปได้นะไปได้นะ ไปได้ เออนั่นแหละไปเลย ไปเลยเออเออ เออ ไอ้เหี้ยแค่นี้มาเดียว ไอ้เหี้ยเอ้ย ไปไปไปโอ้สาวคนเละ ไปครับไปครับได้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 เชื่อดิ เชื่อดิไปได้ไปได้ สวัสดีครับทุกคน นี่คือวิดีโอที่ผมจะถ่ายไว้ถ้าเกิดว่าใครเห็นโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ ผมมากับพี่ชาย และพี่เฟรมนะครับ เราอยากจะบอกว่าถ้าผมหายไป ลบคอมผมทิ้งด้วยนะครับ ให้เอาเผาไปทิ้งเลย ทุบทิ้งนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเห็น ถ้าเกิดว่าผมหายไปแสดงว่าผมไปโผล่มิติอื่น
ของผมด้วยนะ
มีแต่คอมพี่เฟรมก็เผาไปด้วยนะทุกคน
เผาไว้ทั้งห้องเลยก็ได้
ถ้าเกิดว่า เราหายไปแสดงว่าเราไปโผล่มิติอื่น
มีหลายอย่าง
เราอาจจะไปโผล่ที่แบบจักรวาลนี่ได้
นะ
จักรวาลวันพีซนะครับใช่เราอาจจะไปเจอแบบ
เออเราอาจจะเป็นโจรสลัดแล้วตอนนี้
เราจะไปเฮ้ยเชี่ยดูลำธาร เดี๋ยวก่อนถ้าเกิดว่าคุณดูมาถึงตอนนี้แล้วคุณอาจจะคิดว่าพวกผมหลุดหรือเปล่า <laughs> ใช่ครับพวกผมอาจจะดู YouTube หรือว่าดูการ์ตูนมากจนเกินไป <laughs> ก็อารมณ์ประมาณนี้แล้วกันนี่แหละก็แบบปัญญาอ่อนแหละเนาะไม่รู้กูจะทำอะไรกันอะ ไส้เดือนผู้น่าสงสาร มดมาเจาะผลไม้ แล้วมันก็โดน เชี่ย ตอนแรกมันดิ้นแห้งเนาะแบบกูไทยประทัน ตอนนี้มันหายดิ้นแล้วว่ะ มดแบบกูได้กินมึงแล้วนี่ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว
อย่างว่าเพื่อน
มึงไส้เดือนถึงมด
เชี่ยมันของแท้เลยว่ะ มึงเป็นคนดีปะ
บอ
กูก็บ่แม่นคนดีกัน
เอาไม่เรื่องก็มีขี้โกน้อยพ่อม โอเคสรุปคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะผมก็แค่อยากจะบอกว่าช่วงนี้อาจจะหายลงๆบ้างก็อย่าว่าเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้กำลังออกไป survival ผจญภัยหาสิ่งที่ตัวเองชอบแต่ก็รู้สึกว่าอยู่เฉยๆใช้เงินนี่แหละครับน่าจะเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบที่สุดแล้วแต่ถ้าเกิดว่าไม่ทำงานก็ไม่มีตังค์อะเนาะโอเคขอบคุณทุกคนมากที่รับชมแล้วก็ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอโทษด้วยละกันที่อาจจะไม่ได้ลงคลิปเกมให้ดูในช่วงนี้อาจจะหายไปบ้างเดี๋ยวก็กลับมาลงฮะไม่นานหรอกโอเคเจอใหม่วิดีโอหน้าวิดีโอนี้สวัสดีครับไปแล้วฮะเฮ้ยถ้าอยากจะดูคลิปแบบนอกจอกูถ่ายให้ได้นะ ถ่ายให้ได้แต่ต้องกดไลค์เยอะๆไปเปล่า